สวัสดีปีใหม่ครับ พบกับช่อง วาไรตี้ Channel แล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะฮะ ก็อยากให้ไปติดตามช่องนี้กันก่อนนะครับ ช่องคุณยุ้ย Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ คุณยุ้ย Channel นะฮะ ที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดและทำงานกับเรา ขอบคุณจริงๆครับ ที่อยู่ร่วมกัน แล้วก็ ฟื้นฟู YouTube ไปด้วยกันนะครับ หากว่าใครอยากฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆมีช่องนี้ช่องเดียวนะฮะ ช่องคุณยุ้ย Channel ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ ช่องอื่นไม่มีนะจ๊ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ช่อง วาไรตี้ Channel แล้วก็ คุณยุ้ย Channel ด้วยนะครับที่มาอยู่กับเรานะครับ วันนี้พบกับรายการแรกของเรานะฮะในประเดิมปี 2564 กับรายการ คุยสบาย and Talk กับ วาไรตี้ นะครับ ก็ EP แรกเทปแรกเราจะคุยอะไรดีนะ ก็ เราก็เห็นในปลายปีที่แล้วนะฮะว่า พี่ตูนบอสแลมก็แต่งงานแล้ว นะฮะ แล้วก็ปลายปีหน่อยๆปั๊บโปเตโต้ก็แต่งงานไปกับ คุณใบเตยแฟนสาวของเขาที่คบหาดูใจกันมา 3-4 ปีแหละ แต่ว่าพี่ตูนกับพี่ก้อยเนี่ย ดูใจกันมานานนะนานมาก ประมาณ10 กว่าปีได้ละมั้งนะฮะที่สองคนนี้มาอยู่ดูแลกันช่วยเหลือกันเอาไว้ง่ายผมจะมาพูดเรื่องการใช้ชีวิตคู่แล้วกันนะ วันนี้ผมจะบอกว่าผมมีแรงบันดาลใจอะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในช่วงท้ายนะครับว่าทำไมผมจะทำ talk โชว์แบบนี้นะ ก้าวแรกการที่เราเป็น ผู้ชายนะ เราเอาความมองผู้ชายนะฮะผู้ชายเนี่ย แม่งไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะ ผู้หญิงเนี่ยมันเอาแต่ได้อะนะที่ถามว่าเอาแต่ได้นี่คืออะไร ไอ้ฮาพูดตรงๆเลยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ชาย 20% เอ้ยจริงเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังกันดีๆนะคุณผู้ชายทั้งหลายแหละนะ จุดเริ่มต้นเนี่ยการมาเป็นคู่ก่อนเอาคู่แฟนก่อนคู่แฟนเนี่ยมันมาก่อน จะเป็นคู่สามีภรรยาเนี่ย เราต้องมาจุดเปลี่ยนก็คือจุด <coughs> เริ่มต้นก็คือการเป็นแฟนคบหาดูใจการเป็นแฟนเนี่ยกับคบหาดูใจนี่คืออันเดียวกันนะ คืออันเดียวกันที่ว่าเนี่ยก็คือเนี่ยเราเป็นแฟนกันคบหาดูใจกันแม่งไม่ได้เสียไม่ได้อะไรเลย คนที่พร้อมจริงๆคนที่พร้อมก็คือได้เสียกันน่ะก็คือ ใช้ชีวิตคู่ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชม หลายๆคนอาจคิดว่าอ่ะคุณอยู่ด้วยกันแล้ว เปิดห้องอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าซื้อห้องอยู่ด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นชีวิตคู่ไหมแล้วก็เป็นคู่แฟนกัน ถ้าคุณพร้อมอ่ะคุณผู้ชมฮะ มันก็ถือว่าเราใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแหละ นะแต่เพียงแค่เราไม่ได้ใช้ ชีวิตการแต่งงาน พอทีเนี้ยเราเข้าสู่งานแต่งงานเนี่ยแม่งเอ้ยชีวิตบรรลัยนะตัวผู้ชายอย่างกูเนี่ย พูดเลยนะครับว่า เสียตังค์ อ่ะ ไอเสียตังค์ทีเนี้ยหมายความว่าอะไรเสียตังค์ในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงว่า ผู้หญิง ช้อปปิ้งเก่ง ช้อปปิ้งเก่งกว่าผู้ชายอ่ะ มันบอกว่าเอ้ยมึงต้องประหยัดนะ เก็บเงินให้กูแล้วมึงเอาทำอะไรช้อปปิ้ง ไอช้อปปิ้งนี่คือเรื่องใหญ่ของผู้หญิงนะ ไว้ก่อนนะฮะถ้ามึงไม่ช้อปปิ้งมึงจะตายห่าหรือเปล่า นะ ก็ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการช้อปปิ้งกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็น แค่เชื้อไวรัสไปละ มันเป็นไวรัสยิ่งกว่าโควิดยิ่งกว่าอะไรอีกอ่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมัน sensitive ขึ้นมา ไม่รู้ว่าใครจะหาวัคซีนอันนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยป้องกัน ช้อปปิ้งเนี่ย นี่ผมเรียก เชื้อโรคนี้ว่า ช้อปปิ้งโควิดแล้วกันอ่ะ <laughs> ที่บอกว่าช้อปปิ้งโควิดเนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์น่ะ ไอสายพันธุ์ที่ว่าเนี่ย มันไม่หายมันแก้ไม่หายแพทย์คนไหนที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะมาแก้ไขหน่อยครับคุณผู้ชม ท่านหมอคุณหมอให้เป็นแพทย์เก่งๆนะฮะมาหยุดยั้งหน่อยฮะหยุดยั้งการช้อปปิ้งของผู้หญิงหน่อยฮะ ที่กูคงต้องไถเงินไม่มีเงินใช้แล้วฮะ ผู้หญิงฟังไว้ผู้ชาย ไม่มีข้าวแดกเพราะอะไร ผู้หญิงอ่ะเอาเงินไปบังเลอกับ เสื้อผ้ากระเป๋า ตอนเป็นแฟนกันนะดูแลกันจะเอาเงินสร้างครอบครัวด้วยกันแม่งเอาไปช้อปปิ้ง พูดจะตรงเลยนะแอป Lazada เอ่ยช้อปปิ้งเอ่ยแม่งจ่ายหมด และบางทีนะมันส่งไอ้ลิงก์อะลิงก์ไอ้ ช้อปปิ้งอะกระเป๋ารองเท้ามาให้กูดู ไม่น้ำตากูแทบไหลไอ้เหี้ย นะน้ำตากูแทบไหลลงมามันไหลแบบเป็นสายน้ำแบบแม่น้ำมูลกำลังไหลออกมาหลั่งไหลออกมาแบบ จะท่วมกรุงเทพแล้วอะ ถูกไหมฮะ แล้วผู้ชายอย่างเราเนี่ย เอาอะไรอะ ผู้ชายมีแต่เสีย ผู้หญิงแต่ได้อะนะฮะผู้หญิงเอาแต่ได้อะคืออะไรอะ ชีวิตเราเนี่ยผู้ชมฮะ มันมีสิทธิเท่าเทียมกันหรือเปล่า ผู้หญิงผู้ชายนะฮะ มีสิทธิเท่าเทียมกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่า กูหมายถึงตัวผมนะผมแล้วก็ผู้ชายอีกหลายๆคนเนี่ยอยากได้ ถูกไหมอยากได้สิ่งที่มีแต่ กูไม่ได้ อ่ะสมมติว่าจะซื้อรองเท้าเนี่ยราคาสมมตินะ สมมติว่าผมซื้อรองเท้าเข้าไปคู่หนึ่งมา 4,500 ผู้หญิง บอกเมียเลยเนี่ยเธอฉันซื้ออันนี้นะ ซื้อรองเท้าคู่นี้มาเป็นสมมติว่าเป็นยี่ห้อหนึ่งแล้วกันผมขอไม่เอ่ยนะยี่ห้อนี้ 4,500 นะ ซื้อมาสั่งมากดสั่งปุ๊บ ของมาส่งหน้าบ้าน ถามเลยผู้หญิงถามว่าราคาเท่าไหร่ 4,500 4,500 แล้วตามึงจะแดงก่ำเลยผู้หญิงตาจะแดงก่ำแล้วความโมโหมันจะขึ้นมามันแพงนะรู้ไหมแพงเหี้ยอะไรถูกไหม และให้มึงซื้อไอ ของช้อปปิ้งอะไรอ่ะไอกระโปรงกระเป๋าไอเครื่องแต่งนมแต่งหน้าไอเครื่องสำอางที่มึงซื้ออ่ะ 17,000 รวมๆแล้ว 17,000 นะฮะ 17,000 โอ้โห ซื้อมาได้ นะฮะไอ้ 17,000 ที่ว่าเนี่ย ตังใคร ของกู นะฮะ กูเป็นคนซื้อ นะ คือเวลามึงซื้อมึงไม่คำนวณนะ ฮะถ้ามึงคำนวณนิดนึงโอเคกู พอมีเงินประคับประคองไปได้ แต่มึงเล่นซื้อ 17,000 แต่กูซื้อของ 4,500 เสือกแพง อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูจะใส่อะไรวะเนี่ย 4,500 รองเท้ามันก็จริงๆอะ หลักมันไม่เยอะขึ้นกับราคานะฮะคุณผู้ชม มันขึ้นกับเมียเรานี่แหละนะฮะเมียเราเนี่ยจะเอาใจใส่เรากับ ไอ้ สินค้าที่มันซื้อมาได้มากน้อยแค่ไหนนี่ผมไม่รู้นะมันอยู่ที่คุณภาพการใช้ชีวิตคู่มากกว่า แต่จากซื้อของไปคราวนี้ กินข้าวนอกบ้าน นะแต่เป็นแฟนกันป้อนกันนู่นนี่นั่นโอ้โหฮอมาได้เสียเป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย พระเจ้า จานใครจานมัน มันเหมือนว่าบนโลกใบเนี้ย ผมว่าคู่แฟนเราเนี่ยมันบอกอนาคตได้นะว่าอนาคตเป็นยังไง จานใครจานมันก็คือมันบอกว่า กลัวติดโรคร้ายนะ ไอ้เหี้ยแล้วมันก็มาจริงๆนะ โควิดแม่งก็มาจริงๆแม่งมันบอกกูอยากรู้ว่าจานข้าวแม่งบอกอนาคตได้เว้ยเก่งอ่ะ พูดเลยนะว่าไอ้ห่าแม่ง ทำทางอนาคตได้อะไรได้โอ้คุณเจ๋ง สมมุติว่าผมกินสเต็กอะ ผมสั่งสเต็กมาจานละ 2,500 ผู้หญิงเนี่ยเขาจะละเอียดอ่อนกับครีมอาหารครีมของเขาคือกูอะไม่เป็นไรตัวกูกินอะไรก็กินได้ถูกไหม แต่ แม่งบังคับเว้ย บังคับยังไงบังคับให้มันกินเหมือนให้ตัวกูกินเหมือนมัน มันกินครีม แต่กูกินเนื้อสัตว์ ถูกไหม กูกินเนื้อสัตว์แต่มันกินครีมอาหารครีม ซึ่งผู้ชายอย่างเราอ่ะ คุณผู้ชมว่าคิดไหมฮะผู้ชายอย่างเราอ่ะ ไม่ค่อยกินอาหารครีมนะ สังเกตไหมสังเกตนะถ้ากินอาหารครีมจริงคือผู้ชายที่กินอาหารครีมจริงคือเป็นพวกนักกีฬาถูกไหมเป็นนักกีฬานะ แต่ว่าคนที่ไม่ได้สนใจสุขภาพอะไรจริงๆอ่ะคือ เขาไม่ได้กินอาหารครีมนะฮะผู้ชายอ่ะ ส่วนน้อยจริงๆอ่ะคุณผู้ชมฮะที่ จะกินอาหารครีมนะครับ บังคับ คนเป็นแฟนกันหรือเป็น สามีภรรยา นะฮะ มันจะไม่บังคับเรานะ มันจะกินหมดนะ แต่ว่าพอมา ผมไม่รู้ว่า คืออะไรที่ผู้หญิงเนี่ยต้องมาจิต บังคับจิตใจผู้ชาย นะมันถึงเวลาแล้วนะฮะปฏิรูปใหม่นะฮะผมนายกสามีแห่งประเทศไทยนะฮะผมขอตั้งตัวเองนะ ผมนายกสมาคมสามีประเทศไทยนะฮะ คือผมจะปฏิญาณตนเลยนะครับว่าผู้หญิงคือทาส คือเชื้อเพลิง นะฮะเชื้อเพลิงอันดับหนึ่งของประเทศนะ เราจะไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยมาข่มเหงอีกแล้วนะฮะ เห็นข่าวไหมก่อม็อบใช่ไหมนี่เราจะก่อม็อบผู้ชายเลยเอาผู้ชายทั้งร้อยเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยเอามารวมกัน นะเอามารวมกันนะฮะประท้วงผู้หญิงแม่งเลย ไอ้เหี้ย กูพูดได้เลยครับว่า บังคับจิตใจผู้ชายเกินไปแล้วนะ คือยุคเนี้ยมันเป็นยุคที่ เท่าเทียมกันหมดอะนะฮะมันเท่าเทียมกันหมดและที่สำคัญนะฮะ เราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ทำอยู่ฝ่ายเดียว นะอย่าทำอยู่ฝ่ายเดียวนะ เราต้อง ประคับประคองออกมานะ เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ จุดใต้ตีนของผู้หญิงอะมันเยอะเกินไป นะฮะ อย่าถึงกระนั้นเลยครับคุณผู้ชมฮะ เรามาทำปฏิรูปใหม่กับ ผู้ชายทั้งโลกเอ้ยทั้งโลกสิโลกอะไรล่ะทั้งโลกของประเทศเลยนะเราขึ้นมายืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ได้เลยนะฮะ ใครอยากก่อม็อบบอกผมเดี๋ยวผมจะ พาปฏิรูปนะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดแม่งเลย <laughs> นะฮะ ผู้หญิง คือจุดอ่อนจุดหนึ่งนะที่ ผมไม่สามารถเริ่มรู้ได้เลยว่า จุดอ่อนผู้หญิงของเขาคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงนะฮะเขามีจุดอ่อนของเขานะ ผู้ชายก็มีจุดอ่อนก็คือ ความปมด้อยที่อ่อนข้อกับผู้หญิงเยอะเกินไปแล้ว ปัจจุบันนี้สังคมปัจจุบันนี้นะฮะเขาจะปฏิรูปเลยก็คือ สมัยก่อนอะคือผมขออนุญาตนะฮะขออ้างประวัติศาสตร์หน่อยนะฮะคือผมไม่ได้มีเจตนานะฮะคืออย่างนี้ สมัยรัชกาลที่5หรือที่6เนี่ย ยุคทาสของเราเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย เขาจะไม่ได้มีการเท่าเทียมกันหมดนะฮะ ผู้ชายเขาจะทำทุกอย่างเองนะไม่ว่าจะไปรบหรือจะอะไรเนี่ย ผู้ชายหมดเลยนะฮะ พอยุคประมาณรัชกาลที่เท่าไหร่ผมก็ไม่สามารถรู้ได้นะรัชกาลที่7หรือเปล่าหรือว่าที่6นี่แหละผมไม่แน่ใจคืออย่างนี้ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวเขาน่าจะ ริเริ่มขึ้นมานะ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย มีสิทธิเท่าเทียมกันเนี่ย สังคมยุคนั้นกับปัจจุบันเนี่ย มันต่างกันสิ้นเชิงอะนะ อะไรคือผู้หญิงอะผู้หญิงคือ มันได้หมดแล้วอะทั้งเงินทั้งอะไรเนี่ยคือมันได้หมดแล้วนะฮะ คือ ผู้ชายอย่างเราเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย นะคือ <coughs> เราอยากจะได้สิ่งที่ได้ถูกไหม แต่ว่ากลับไม่ได้อย่างที่หวัง นะ ทำยังไงอ่ะ คืออย่าอยู่เฉย ผู้ชายอย่างเรานะฮะอย่าอยู่เฉยกับผู้หญิงนะฮะ เราต้อง เข้มแข็งฮะเข้มแข็งแล้วเอา จุดเปลี่ยนของผู้ชายของเราคืนมาแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นมานะ อีกอันนึงเลยนะฮะอีกอันนึงเลยที่ผมไม่พูดไม่ได้ก็คือ งานแต่งงาน งานแต่งงาน ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่ง นะฮะ งานแต่งงานผมยกให้อันดับหนึ่งเพราะว่า งานแต่งงานแต่ละงาน บางงานก็จัดเล็กบางงานก็จัดใหญ่ไอ้เหี้ย คนมีตังค์หน่อยแม่งจัดซะอยู่หรูเลย จัดในโรงแรมแถวบ้านกู ตามบ้านไอสัตว์ เอาง่ายๆผมขอยกระดับนะเอาสองระดับนะเอาตามบ้านก่อน งานแต่งงาน ควรไปจัดงานบ้านผู้หญิง ถูกไหมแต่ผมจะปฏิรูปใหม่เอาบ้านผู้ชาย คือผมอยากให้ผู้ชายเนี่ยเป็นชาวหน้า ไม่ใช่ผู้หญิงมาเป็นชาวหน้า นะฮะ อย่างอีกระดับหนึ่งก็คือ คนมีตังค์หน่อยจัดในโรงแรม นะฮะ จัดในโรงแรมมีโต๊ะจีนของกูก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นอาหารบ้านแต่ของมึง ส่วนใหญ่เป็นอาหารเหลา นะฮะ คือวัฒนธรรมของ การใช้ชีวิตคู่อ่ะ มันรายได้จากตรงไหน คุณรู้ไหมฮะ รายได้ที่เข้าคือมาจากซองคนที่เขาเอามาให้เราอ่ะ นะ คือเก็บประเด็นผมไม่ได้จัดงานยังไงให้มันดูดีไม่ใช่นะ ประเด็นของผมที่งานแต่งงานก็คือ ผู้หญิง มันมาก่อนอันดับแรกผู้ชายมันอยากจะมีอารมณ์ร่วมรักกับมึงแต่มึงไม่ให้มี นั่นนับตังค์เนี่ยนับเลย เจอมาไอ้เหี้ยแบงค์20สมมตินะ ผมไม่ได้พูดให้ใครน่าเกลียดนะไอ้เหี้ยเจอแบงค์20แบงค์100แบงค์พัน มึงถามผัวเลยที่รัก แบงค์พันไปไหนอ่ะอ้าวกูจะไปรู้มึงเหรอถูกไหมกูไม่รู้เอาแบงค์พันอยู่ไหนนะไปถามนุ่นไปถามแขกที่มาร่วมงานเรานุ่น นะว่าใส่เท่าไหร่นะ ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่า แบงค์พันไปไหน นับมา พูดไปนับมาไอ้เหี้ยผู้หญิงบอกว่า ขาดทุนน่ะ ขาดทุนผมลองคิดดูนะคุณผู้ชม คนร่วมงานเป็นร้อยเป็นพันคน ผมได้ไม่เกิน 13,000 อ่ะคุณผู้ชมผมเชื่ออย่างนั้นนะได้หมื่นกว่าๆอ่ะ อย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยว่าเรา ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถ อยากอยู่กันแบบว่ายังไงคือเราอยู่ด้วยกันแล้วคือไม่ควรทิ้งกันอ่ะ ไม่ทิ้งกันนะ เคียงข้างกันนะ อันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือไม่อยากให้ตัวเองกับ คนดูแต่ละคนมวดมา มีปัญหากับใช้ชีวิตคู่ไม่ใช่นะฮะผมพูดเพราะว่า เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง คือมันมีแง่คิดหลายแง่คิดอะนะ ใช้ชีวิตคู่อย่างไรให้มันดีนะไม่ใช่ว่าคุณดูวิดีโอนี้แล้ว คิดตามผมไม่ใช่นะคืออยากให้คุณผู้ชมที่ดูวิดีโอเนี้ย รับแต่สิ่งบันเทิงนะผมไม่ได้มีเจตนาอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ เราใช้เวลาตรงเนี้ย เกือบ10 นาทีกว่าๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยดูรายการผมเนี่ยเบาสมองนะรับปีใหม่ ที่ผมว่าช่วงท้ายเนี่ยผมบอกว่าผมมีแรงบันดาลใจเรื่องเกี่ยวกับพูดได้ยังไง คือผมอยากขอคุณคนเนี้ย ถ้าผมไม่มีคนคนนี้นะ ผมคงไม่มีโอกาสได้ลองมาพูดคุยแบบนี้แหละ จริงๆผมต้องขอบคุณฮิโนอุดมนะขอบคุณครับ ถ้าว่าทำไมฮิโนอุดมไม่เกี่ยวอะไรหรอกคือฮิโนอุดมเนี่ย คือเขาเป็นนักพูดที่เก่งอะนะฮะคือผมดู talk โชว์ดูเดี่ยวไมโครโฟนแต่ละเดี่ยวเดี่ยวหนึ่งเดี่ยวสองเดี่ยวสามแต่เด็กๆเนี่ย คือพี่เขาเป็นแรงบันดาลใจอะคือพี่เขาเวลาพูดอะไรเนี่ยเขาจะซ้อมถูกไหม ผมก็ซ้อมนะเอาจริงๆนะผมซ้อมนะแต่ว่าผมซ้อมแบบว่าอะเราจะมาพูดเรื่องอะไรจะประเด็นเกี่ยวกับอะไร ถูกไหมคือผมจะซ้อมพูดเลยว่าคือผมไม่ซ้อมพูดเลยนะเพราะว่าถ้าเราซ้อมพูดเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมไง เราจะมีหัวคิดคิดคิดออกมาในสมองนะว่าวันนี้เราจะพูดอะไรให้คนดูเขาชวนฟัง นะฮะ ผมก็เลยมาพูด ช่องเราก็มีส่วนใหญ่ก็ช่องอะไร วาไรตี้ Channel เอาแบบ เปิดปีใหม่มาเอาแบบวาไรตี้หน่อยไหมเอาแบบสาระปนตลกปนฮาหน่อยไหมจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าตลกนะ เอาความรู้เข้ามานะ talk โชว์คุยสบายๆเนี่ย นะประเดิมเทปแรกเนี่ยเราก็ยังอยากจะทำอ่ะ คือมันอาจจะมองดูไม่ดีหรอกการพูดการจานะเพราะว่า อยากให้คนดูรับแต่สิ่งดีๆอ่ะนะฮะ คือผมอยากตอบแทนคุณผู้ชมนะที่เข้ามารับชมวิดีโอของผมเนี่ย จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ผมอยากกราบขอบคุณนะ ขอบคุณพี่โน้ตด้วยแล้วกันนะฮะพี่โน้ตเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ ผมรักนะฮะผมรักมากผมรักเขาว่าพี่เขาเนี่ย เป็นไอดอลผมเลย เรื่องพูดเรื่องอะไรเนี่ยพี่เขาเก่งจริงๆนะฮะ โอเคก็จบคลิปแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณติดที่คุณผู้ชมนะฮะเข้ามา ติดตามรับชมรับฟังนะครับกับรายการ คุยสบายๆกับAnd Talk กับอะไรวะ and Talk Variety นะฮะก็ ถือว่าคุณผู้ชมอาจจะได้รับความรู้ ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็อาจจะ ได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะฮะปีใหม่แล้วนะฮะขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆแล้วกันนะฮะ ส่วนรายการอื่นๆจะตามมาทีหลังกับรายการ มหากาพย์นิยายก็จะเริ่มเสาร์อาทิตย์นี้ ผมคิดว่าน่าจะเริ่มวันเสาร์นี้วันเดียวนะเพราะว่าวันอาทิตย์นี้อาจจะติดธุระ นะฮะ โอเคงั้นเจอกันใหม่โอกาสหน้า เทปหน้า EP หน้าผมจะมาพูดเรื่องอะไร นะวันนี้ผมอาจจะมีสบประมาทผู้หญิงไปหน่อยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะคืออย่างผมเคยบอกประจำนะไม่มีดราม่าไม่มีการ ถกเถียงอะไรกันในวิดีโอผมไม่มีนะผมไม่อนุญาต คือช่องเราเนี่ยอยู่แบบครอบครัว นะฮะอยู่แบบครอบครัวอย่างสันตินะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีครับ